ช้างช้าง
ช้าง
น้องเคยเห็น
ช้างหรือเปล่าเต่าเต่าเต่า
เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุกปุกปุกมันทำหัวปุก
เต่า
เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุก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 มันทำหัวปุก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 
ช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวข้างงวงงามีหูมีตาหางยาว
หางยาวเต่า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 มีสี่ขาตีนเดินมามันจะวก มันจะวก
น้อง
เต่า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 มีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันจะวกวกวกมันจะวกวกวกเร็วเต่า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 มีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันจะวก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 มันจะวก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 
A N
A B ไม่ใช่
ไม่ใช่
D D อะไร
มีดักเป็ดนะลูก
นี่ดัก
มันจ่อง
F อะไร F
ฟอก C ยังลูก
ชีแพ็คมา
E อะไร
ไอ้นก
Elephant อะไร
ไอ้แพง
Elephant
อีแพง
ช้าง
ช้าง
ถูกต้อง
ช้างช้างช้าง
เพราะรุ่นน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างช้างเต่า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 
มีสีขาสีตีนเดินมา มันทำหัวปุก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 มันทำหัวปุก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 เต่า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 มีสีขาสีตีนเดินมา มันทำหัวปุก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 มันทำหัวปุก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 เต่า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 มีสีขาสีตีนเดินมา มันทำหัวปุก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 มันทำหัวปุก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 